สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบปะกันนะครับ ที่
ร้อน
แม่น้ำชีครับผม
มาจับมันไปว่า มามีสักก้อนไหม
<laughs> ตอนนี้กำลังเอาเรือลงนะครับ เอ้ย นี่ครับผม จะพามาตกปลาครับผม ตอนนี้เพิ่นยากเอาเรือลงอยู่ เสียได้ก่อน
ของจับตายโยกเกินหนึ่งแล้ว <laughs> มันจะความ
<laughs> ของเอาลงมาเบิดโพด
โอ้ยจะไปถึงไม่หลายเที่ยว
นี่บ่
ไป ไป
เออ
โอ้เบียงหัวมันสิ
นี่ดิ เอา ดึงไว้เด้อดึงไว้รถ ผ่านแล้ว
ต้องสอดลง
เอาเดี๋ยวเอานี่สักก่อนแจ้งเหงื่อสักก่อน
เอานี่แจ้งนี่แจ้งนี่
เอาหัวเขาไว้หันก็ได้
วางนี่ พี่มาแจ้งทั้งเรือเพิ่นพี่ก็ได้ตัวพี่
เอาหุ่นก็ได้ตัวมัน
บ่ใหญ่นึงพุ่น
เอานี่นะนี่ห้างลงนี่เอา
มีมาสามนะครับผม โอ้ยไง
อันนี้ของไผ่เนี่ยไม่เอาบ่
ของเฮาเสียเขาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ของเฮา
ของแท้เลยบ่เนี่ย
ของเถี่ยเด่น บนเอาโบมาเด่น มาตกปลากดครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ลองมึงว่าสิเป็นจังได ไก่ครับผมมื้อนี้มาจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ อำเภอธวัชบุรีนะครับ
โอ้ยถุงเด็ดปีกายบ่ร้อนนี่
ลองเบิ่ง หมอถุงปีนี้แหละถุงเส้นตีนั่น
ไม่ไรเอาเงียบมันเป็นกัน
นี่ครับผมกำลังคำครับพี่น้องครับกำลังเอาเรือลงเนาะ
ร้อน ก้อนหินก้อนหินนั่นนั่น
ไป
นี่หินนี่ดิ
เดี๋ยวจัด เตรียมเครื่องก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาก้อนหินนะกับพ่อเส้นถึงน้ำมันบ่ปานใดดอก
เอาก้อนเดียว
สองอีกก้อนหน่อยหนึงเออ
หลายใจเลยวะ
เอาตัวนี้สิลงน้ำก้อนอยู่นี่
นั่นแหละ
เอาไม่ไอ้ที่ตรงนี้ เอาเลือดนี่เอาถุงไงเจ้า
<laughs> จะเลือดกันหนักไปยังไงเด้อเจี๊ยบเดิน
เรียกกับป้าเรียกกว่า
<laughs> เอาใส่ในถุงยางเด้อเลือดเอาใส่เบิดลวดนั่น
บ่ถุงออกบ่
โอ้ยเอาออกอยู่หมายถึงว่าเอาเทใส่นะ เอาหางห้องนั่น
เดินเดี๋ยวจะว่าเรียก
ให้น้องให้เตรียมของก่อนครับผมเดี๋ยวเบิ่งผลงานครับเดี๋ยวขี่เรือขึ้นไปเทิงๆพุ่นละครับผม
แต่เรียกกันนักจนเรียก
น้ำก็ไหลแหน่จักหน่อยกับบ่แห้งปานใดครับพอดีพอดีนะครับเนาะ
ที่
อาจจะเรียนฟังพุ่นก็ได้ครับคือจังฟังพุ่นก็คือจังสวยกว่า
เอาใบนี่โอ้ยนี่ใบเลยสิหัก
นะครับ รอติดตามครับพี่น้องครับ
เอาโค้งไก่ไม่เก่งไหม เอาโซ่อยู่นี่
เออ
ไปแล้วบ่
นะครับผม บุ้ย
โอ้รุดซ้
มา เขาจะมาจอดหมองแรกครับผม หมองแรกเลยครับนี่เขาจะมาจอดเรือเนาะ หลุมเดียวครับพี่น้องครับ นี่ละ โล่นี่นะครับ ธวัชบุรีเด็ดสุดครับผม เอา เนี่ยถิ่มลงเลยเร็ว
ำ
เอาเฮ็ดเบิ่งกันนะ
โอ้ เออ
โอ้ครับเซียนตีเพิ่น เป็นไงเซียน เอาละบ่ เอ้ยใครอยู่เงียบๆแล้วนี่แสดงว่า <laughs> เริ่มอักแล้วครับทั้งนั้น
เริ่มปิดไฟเลยที
เริ่มปิดไฟแล้วเอาเดี๋ยวปิดไฟเป็นเรื่องไว้นึงครับ
ถึงโล
นี่
เอาลงคืนยังในบัตรเดี๋ยวนะ เออนี่ละ
มาเดี๋ยวเปิดแฟลชดีกว่าเอา
ตัวแล้วตัวแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เห็นน้ำขอบๆนะครับบางทีครับโอ้ วืดครับผมวืดเอาอีกเอาไม่กันนะ
เดี๋ยวนะ โอ้เจ้าก็ดึงแห้งนั่นก็มาติดว่ะ เอานิดหน่อยยิ้มจิ้มให้มัน
นี่นะครับคันเนาะเบิ่งใส่เงาครับใส่ทำนี่ละ อืด อืดป่าอยู่บ่
ของ อยู่ปลาอยู่
นี่แม่นอยู่บ่ เบิ่ง
เนาะ ตัวปลาเนาะ
โอ้ยตัวตะกันเว้ย
ตัวอย่างเดียว
โอ้อยู่
อยู่ก็ยังดืดๆอยู่นี่
ของไม่ นี่ครับผม <laughs> โอ้ยใส่ไงไปใส่เนาะบัด
ใส่ไงใส่ไง เออเมื่อนี้ไงเนี่ยเป็นละ
เอาติดตามมึงครับพี่น้องครับ
ว่ามาไก่มาไก่ครับเอาเบิดเก็บเบิดครับ
มาไกลครับมือนี้
เสรภูมิพี่ละ
เสรภูมิทวัดนี่แหละครับตัวต่อกันนี่แหละ โอ้ไหลล่ะไหลล่ะมันรุดบ่หั่นน่ะ รุดบ่ รุดเด้แนวนี่
รุด
โอ้ยมาดีๆมาดีๆ เอาติดตามมึงครับพี่น้องครับไป
แม่ร้องห่างหมดแล้ว
เลื่อนออกห่างบ่วะ
โอ้เหี้ยปวดเหี้ยปวดเหี้ยปวด
คือไหลออกมาจังซี่มันฆ่าไม้ไผ่เจ้าล่ะเจ้ามัดบ่ถึกหม่องเก่านี่ เอาไหมเอาไหม โอ้หลุดซ้ำ หลุดจ้อย อึ๊บโอ้ยเห็นบ่หั่นนี่
ถึงแล้ว
เอาไหมเอาไหม
เข้าอยู่แล้วมันคือมาดูดคือตะเกา
เออ อื้อหืออื้อหือลองมึง เอ้
โอ้โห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 
ย
อุ้ย รถพอดี
ดีนะหลุดพอดีครับ
โอ้
ใส่สวยครับใส่สวยใส่สวย
ไม่ใช่แล้วนั่นเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่นี่ละ พาจับเอา
นี่แม่มันตำรวจเปิดตรงนี้ความหมาย
ตัวมันกินของข่อยของหันละ
คือจื้ออะไร
เอามันดูดคือกัน
บ่ดูดเปิดแล้วบ่
แน่น
โอ้ยตัวจริงๆเนาะ
นี่เห็นบ่ตามมาลงละ ถึงเส ห้างเหรอดิ ห้างเหรอดิทางนี้ก็ได้
ของวันก็โดด ว่ะ หึ นี่เนาะ เออดึงๆไปนั่นนะ โอ้ หมดที่บ่นอน
อืมเอาไหมเอาไหม
ได้มากัน
เนี่ย กำปับลวดหลาย
เรือข้างบนอีกเนาะ
แม่น
เป็นยังไงวะ
ผูกไม่เอา
พอให้มันแถมเอาคือเก่าดูก่อนเอียงเข้าไปดึงเข้าไปดู ค่อยๆเด้อ เออนี่นะ เอาเนี่ยมาเตียนทำไมนะ
เดี๋ยว
มาเตียงงามให้เลย
เป็นไดเซียนซึ่งเป็นได
ขอเรียกดึงดึงดึง
ของบ่
โอ้ยจะรอด
ของบ่ของบ่
ของในวันนี้
<laughs> ของตัวแนวนั่นติ
ตายเลยกู โอ้ดึงเปิดเลยมันขั้นโกงเลยวันนี้
เอาเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ครับ
อ๋ออันเอาดึงใส่ผ้าดึงขึ้นนะ
เอายากอีกแล้วเอานี่ผ้านี่ ดึงเองก็ได้นี่ดึงอันนี้
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ใส่ไงใส่ไง ใส่ไง
นี่ เอ้ยชึบ งาน
มันคือหมาไม่เคยเหรอ
นี่ยัง
เอา ดึงไปควงไปเทกันนะ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม โอ้ซ้ำเคียงเลยมัน ตัวเปิดโอ้ย
เอาอีกครับ ตัวสิปลดได้แต่ละตัวตัวสิใส่เงี้ยได้ ไม่กลัวเขาไปใส่บัดนี้ เฮ้ย โอ้ยเจ็บเสีย
บอลแล้วนี่ เพื่อจะมากเบิด
หนีมาบ่ทันได้ไกลไม้แหลกเลยครับพี่น้องครับโค้งที่แหลก ดึงดีๆครับมองนี่
เต็มปุ๊บตอดปั๊บ
เสียมปุ๊บดึงปั๊บครับผม
<laughs>
เอาเบิ้งนี่
ตอดละ
ผมจะดึกกลับไปพุ่นครับ ต่อแล้วบ่
ตอดเลย โอ้โห
เอา
อยู่ว่ะ โอ้เจ็บมาเลย ปกติ
ฝุ่นเซียนตีกันกับบ่หนีจากพุ่นนะครับพี่น้องครับ บ่หนีเลยนั่น
ตุ่มเพื่อน
<laughs> เอ้ยสุ่มครับ
ปีที่พวกปิดไฟไทยกัน
บ่ปากบ่เว้า
มันอ้วนปิดไฟไทยแล้วนะหัวเออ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 เลย ใส่โลกกำลังขึ้นมา
อ้าวคือบ่โชว์กล้องนี่ล่ะคือบ่โชว์พี่น้องคนนี้ล่ะ
ร้านนี่ ดอกนี่เลย
ตอดด้วยบ่หลากแลนวะ ไปครับ ไปแล้วครับโอ้ยบ่โดนว่ะ ไปแล้วครับโอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ยังโดนมันเหนียว ครับผมไซเล็กครับไซเล็ก เอาแม่เทียนถึงเอาแม่
เดี๋ยวใจเย็น
ตอนระบบ
หมดแล้ว
ปลาหันมาตัวใหญ่ปานใดครับ
โอ้ยได้เสียงปลาเดินปลาเข้ามา
เขาตีน้ำ
ว้า มันบ่มีเหงื่อแต่บ่เรื่องเลย โอ้โหหลอนหูเงียน มองเครื่องห่างเดี๋ยวตีเข้าป้าได้มัน ตีสลับตีสลับ เข้าตา
ลงบ่ละข้างตัวละ เอาตั้งคันไว้จัง ได้อรรถรส จากใส่มันหอบไม่ได้ดึงอยู่ดีดูนี่
โอ้แม่นบ่
โอ้โห มั่วอะไร
ดึงบ่ดึงอย่างเดียวขั้นดึง
นั่นพี่น้องไปแล้ว ลากออกมาทางพี่แล้วครับ
เนี่ยเห็นบ่
เออนั่นละ มันยังติงดึกดึกดึกนะ
ไหนอยู่ โอ้ ใจเย็นเอาใจเย็นไหนอยู่มาเดี๋ยวกัน ปึ๊บ มาแล้ว
โอ้โหใส่
ใส่
สวยใส่สวย อย่าดึงแรงกันไว้ ตีน้ำเข้าไปนะ กระตุ้นกระตุ้น โอ้ยหมดเถอะ น่าจะร้อนครับน่าจะร้อน
ตัวนี้นี่หรอ
ตัวจุพุ่นพุ่น
มาเยอะหรอไหม พวกเยอะหรอใกล้
นี่นะครับวิธีใส่เหยื่อ แล้วแต่มักครับผม ใส่ดุนครับสูตรนี้แต่ว่าก็ติดดี บ่แตกง่าย
โอ้ยปลานี่
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตรงนี้ก็ได้ โอ้เพิ่นเอาขึ้นเรื่อยๆเด้อครับ เพิ่นนั่งพุ่น
กองแกงกองแกงอยู่
กองแกงกองแกงอยู่อักเอาผู้เดียวมัน
ทำยังก็บ่บากบ่ ตะกัวหน่อยเด็ดง่ายเลย
พูนโอ้ โอ้โอ้โอ้ย อยู่บ่ล่ะ โอ้ยดึงแห้งแท้
ดึงย้อนกลับไป
นี่นะครับเอา ไม้นี่เบิ่งพ่อหอมปากของพ่อสักวันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไม้ต่อไป ถ้าไม้นี่เงียบสักวันครับเดี๋ยวจึงเคลื่อนย้าย ตอดอีกแล้วครับนี่
อ๋อ
ตัวนั้น
อึ๊ก
<laughs> โอ้ได้ถึก้
โอ ใส่โลใส่โลครับ
ปากพออยู่โอ้
คือ
ถึกตัวอังว่า
โอ้
โอ้ปล่อยมันซะ
เออ
ปล่อยมันซะ
ไว้มันเนาะ เอาให้อภัย
เอา
เอาไง
เอาเด้งดองๆอยู่ว่ะนี่พี่น้องเอ้ย ปลาหน่อยเริ่มเข้าแล้วครับ กดเนี่ยกด โอ้ยปลาหน่อยเด็กเว้ย รุ่นมหันนี่ไปจากดอก
ใส่โล
เอาเราก็ลงมาเรื่อยๆนะครับผม
ประมาณ 4
เนาะเบิ่ง ปลาเซียนตีครับผม พุ่นนะ โอ้ โมเมนติกนี่หน่อยเด้อนี่พุ่นนะมีแต่ปลาตัวนี้ โอ้ยขวดน้ำมันบ่3ขวดทั้งไต
บ่มีจักอันดอก
เอ้ยถือว่าได้อยู่แล้วครับมื้อนี้ครับตี 4แล้วครับตอนนี้ก็ได้ ว่าสิพากันไปเบิ่งอีกจักหม่องสองหม่องก็อวยแล้วครับ นี่ครับผลงาน2คนโอ้ออกแล้วเอ๊ะมันเสียงเที่ยวเที่ยวใส่กันนะ มีแต่ปลาแม่นบ่บัด
เลือปลา
เออ ครับถือว่าพอได้กินอยู่นะครับ ใส่งามๆอยู่ นะเอ้ย ใครก็ไป พนมไพร
ตีไปน้ำขี่เขาตีก็ได้ไปเข้าตัว โอ้ย
โอ้ยขี่มาเตะไก่ครับ อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักหม่องสองหม่องครับพี่น้องครับเดี๋ยวเสียวเรือขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เด็กละ เมื่อยเลย
กระโจกกันบ่
ครับผมพากันมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับนะ
เดี๋ยวกำลังถึงเมื่อ นี่เดี๋ยวนี้
ครับ
ปลาอยู่ไหน
ผลงาน 2คนครับผม
ไอ้คนมันไปเอาไปยี่เนี่ย โอ้ แนวเดียวของเราว่ะ โอ้เงินยังไม่ได้จ่ายเขา450เลยนั่น
ปลาน่าจะประมาณ6โลครับ
เออ
7โล
เออ